บทที่เจ็ดยามว่าง เป็นที่รับรู้กันดีในครอบครัวตลอดจนคนใกล้ชิดว่าอาม่าเป็นคนจิตใจดีไม่เคยมองใครในแง่ร้ายไม่พูดถึงคนอื่นในแง่ลบเป็นคนอารมณ์เย็นไม่มีโกรธใครและไม่เคยเห็นดุว่าใครด้วยเหตุนี้เองกระมังที่ทำให้อาม่ามีอายุยืนนานเป็นที่รักเคารพของลูกหลาน ยามว่างเย็บปักถักร้อยงานฝีมืออย่างหนึ่งที่อาม่าทำเป็นประจำก็คือการตัดเย็บเป็นสิ่งที่อาม่าทำมาตั้งแต่สมัยยังสาว เรื่องฝีมือด้านตัดเย็บเสื้อผ้านั้นอาม่าเรียนรู้จากตัวโกหรือหุยเมียวซึ่งเก่งทางนี้เป็นคนสอนให้เพราะว่าสนิทกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ตอนลูกๆยังเล็กอาม่าจะตัดเสื้อผ้าชุดนักเรียนให้ลูกใส่ไปโรงเรียนช่วงหลังพอมีการตัดชุดนักเรียนสำเร็จรูปขายจึงเลิกตัดเสื้อผ้านักเรียนให้ลูกๆแต่อาม่าก็ยังใช้เวลายามว่างตัดเสื้อผ้าเอาไว้ใส่เองเรื่อยมา อาม่าเป็นคนพิถีพิถันทุกเรื่องทำอะไรก็ต้องทำให้ดีทำอาหารก็ต้องทำให้อร่อยตัดเย็บเสื้อผ้าก็ต้องตัดให้เรียบร้อยถ้าอยู่ในบ้านอาม่าจะชอบงานเย็บผ้าบางทีก็ฟังเพลงไปเย็บผ้าไปตอนอายุเกือบหนึ่งร้อยปีก็ยังสามารถสนเข็มได้อยู่เย็บเสื้อผ้าใส่เองได้ด้วยไม่มีแบบหรือแพทเทิร์นก็ทำได้สมัยก่อนทำจนเป็นความเคยชินหลังๆก็ยังเย็บอยู่ต่อมามีหลานสาวที่เป็นช่างตัดเสื้อมาช่วยเย็บเสื้อผ้าให้อาม่าใส่แต่อาม่าก็ยังชอบที่จะทำเองอยู่เวลาเย็บผ้าอาม่าจะใช้มือและใช้จักรอย่างคล่องแคล่วใช้เวลาแค่ สองสาม วันก็ทำเสร็จ เสียงตามสายช่วงที่ยังอยู่บ้านวัดเกาะที่เยาวราชในยุคนั้นจะมีวิทยุเสียงตามสายเพื่อให้ความบันเทิงแก่คนจีนแต้จิ๋วในไทยเปรียบเทียบก็คล้ายกับเคเบิลทีวีในยุคนี้แต่มีเฉพาะเสียงต้องจ่ายค่าเช่าเป็นรายเดือนและมีลำโพงมาให้อันหนึ่งไว้สำหรับรับฟังเสียงเพลงหรือรายการบันเทิงต่างๆแล้วแต่ที่จะส่งมาและมีให้เลือกเปลี่ยนช่องได้ราว สองถึงสาม ช่องมีให้ฟังตั้งแต่ตอนอยู่วัดเกาะพอย้ายมาตรอกจันก็ยังฟังอยู่อาม่าชอบฟังเพลงจีนที่ร้องแบบงิ้ว สมัยก่อนตอนอยู่วัดเกาะนอกจากฟังงิ้วทางเสียงตามสายแล้วแถวเยาวราชก็มีโรงงิ้วราว ห้าถึงหก โรงเช่นอีไลตงเจกตงเจี๊ยสุงเหล่าป้อเป็นต้นตอนหัวค่ำช่วงที่พวกผู้ใหญ่ยังทำงานไม่เสร็จก็จะส่งเด็กๆที่กินข้าวกันเสร็จแล้วให้ไปนั่งจองที่กันคนละมุมเอาไว้ล่วงหน้าเวลาพวกผู้ใหญ่มาถึงจะได้มีที่นั่งไม่อย่างนั้นจะไม่มีที่นั่งเหลือแน่นอน เรื่องที่ชาวจีนนิยมชมชอบกันก็เช่นนางพญางูขาวเจ้าจอมหน้าด่างขุนศึกตระกูลเอี้ยเป็นต้นในอดีตการแสดงงิ้วในย่านเยาวราชนับเป็นความบันเทิงที่คลองใจทุกเพศทุกวัยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแม้โรงภาพยนตร์จะเริ่มมีขึ้นแล้วในยุคนั้นแต่ก็ยังมีอยู่น้อยมากและจัดว่ามีราคาแพง พอมาช่วงหลังที่ทีวีกลายมาเป็นที่นิยมอาม่าก็ดูทีวีภาษาไทยถึงจะฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดแต่ก็ยังสนุกส่วนใหญ่ชอบดูวิดีโอหนังจีนบางทีลูกๆก็เอาหนังชุดจากฮ่องกงมาเปิดให้ดู ชอบเล่นจิ๊กซอว์ กิจกรรมโปรดอย่างหนึ่งในยามว่างของอาม่าก็คือการต่อจิ๊กซอว์ แทบไม่น่าเชื่อว่าคนวัย เก้าสิบ กว่าอย่างอาม่าในเวลานั้นจะยังคงสนุกกับการต่อจิ๊กซอว์ แถมยังต่อได้เก่งเสียด้วย จิ๊กซอว์กล่องใหญ่ข้างในมีตัวต่อนับพันชิ้น อาม่าต่อเสร็จไปแล้วไม่รู้ว่ากี่ภาพต่อกี่ภาพ แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเกมที่อาม่าเริ่มเล่นเมื่อตอนอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี ถือเป็นงานอดิเรกยามว่างที่อาม่าโปรดปรานมาก การต่อจิ๊กซอว์ของอาม่าจะชอบต่อเป็นรูปขนาดใหญ่ เป็นรูปวิวทิวทัศน์ต่างๆ รูปดอกไม้หลากสีบ้าง บางครั้งนั่งทำไปเพลิน จนดึกดื่นค่อนคืนไม่ยอมนอน บางภาพต้องใช้เวลาเป็นแรมเดือน บางทีก็ทิ้งไว้ก่อนถ้ายังไม่เสร็จ แต่อาม่าก็ทำต่อจนเสร็จทุกภาพ ในบางคืนที่นอนไม่ค่อยหลับ อาม่าก็จะลุกขึ้นมานั่งต่อจิ๊กซอว์ บางครั้งนั่งเล่นจนเกือบถึงเช้าก็ยังมี บางคราวพอรู้ว่าลูกชายคนโตจะมา อาม่าตื่นเต้นนอนไม่หลับ ก็เล่นจิ๊กซอว์รอลูกชายกับลูกสะใภ้ ไปไหนไปกัน เป็นที่รู้กันดีว่าอาม่านั้นชอบเที่ยว ไม่ว่าจะมีใครชวนไปไหน อาม่าเป็นต้องไปด้วยแน่นอน เพราะชอบออกไปข้างนอก โดยเฉพาะไปกับลูกๆหลานๆ ส่วนใหญ่ในช่วงที่ลูกยังเล็ก ครอบครัวชอบไปเที่ยวหัวหิน อาม่าชอบหัวหินมาก ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็พาลูกๆไปพักผ่อนค้างคืนกันที่หัวหินเป็นประจำ บางแสนก็เคยไปกันด้วยในสมัยก่อน เวลาไปเที่ยวก็ไปพักบังกะโลเจ้าประจำ ใครว่างก็ไปด้วยกัน แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาว อย่างเช่นตรุษจีนและปีใหม่ รวมญาติๆและเพื่อนฝูงของทั้งสองครอบครัวใหญ่ ช่วงหลังลูกๆพาอาม่าไปเที่ยวพัทยา แทนที่จะไปบางแสน อาม่าติดใจโชว์สาวประเภทสอง ครอบครัวของทัศนีเป็นผู้พาอาม่าไปบ่อยครั้ง และทุกครั้งที่ไปพัทยา ขากลับจะแวะปากทางเข้าบางแสน เพื่อซื้อหอยนางรมสดกลับมาทำหอยนางรมหม้อไฟ ต้มเกี๊ยมฉ่าย หรืออีกหลายเมนูเป็นอาหารโปรดของอาม่า ทุกๆปีก่อนวันไหว้พระจันทร์ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด ตามปฏิทินจีน กนิกาจะพาอาม่านั่งรถไปเที่ยววัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเพื่อไหว้พระ หลังจากไหว้พระแล้ว อาม่าจะแวะซื้อส้มโอนครชัยศรีมาไหว้พระที่บ้าน และแจกลูกหลานมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี จนถึงปัจจุบันอาม่าจากไปแล้ว กนิกาก็สืบสานภารกิจนี้ต่อจากอาม่า การเดินทางไปไกลเที่ยวต่างประเทศ อาม่าก็ไปเดินย่ำมาแล้วหลายต่อหลายประเทศทีเดียว อย่างอเมริกาก็เคยไปอยู่นานหลายเดือน พักอยู่ด้วยกันกับเชิดชัย ลูกชายคนเล็ก ในช่วงที่ไปทำงานที่ซานดิเอโก ตอนที่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ อาม่ายังไปเล่นเครื่องเล่นรถไฟเหินเวหา เครื่องเล่นหวาดเสียวต่างๆ เล่ากันว่าคนที่ขึ้นไปเล่นด้วย หัวใจแทบวาย แต่อาม่ากลับลงจากเครื่องเล่นแบบเฉิบๆ สบายๆ ทั้งๆที่ตอนนั้นก็อายุกว่า แปดสิบ เข้าไปแล้วนอกจากนี้ยังไปเยือนแดนซากุระที่ญี่ปุ่น หอไอเฟลที่ฝรั่งเศส อาม่าก็ท่องมาแล้ว เรียกว่าลูกคนไหนชวนไปเที่ยว อาม่าก็ไม่ปฏิเสธ ใครชวนไปไหนก็พร้อมเดินทางไปด้วยทั้งนั้น อาม่าทำตัวสบายๆ ไม่จุกจิกจู้จี้ ไม่เรื่องมาก ไม่เคยบ่น เพราะฉะนั้นจึงไปเที่ยวไหนต่อไหนได้สบาย ใครชวนไปด้วยก็สบายใจ เพราะอาม่าดูแลง่าย แม้จะสูงวัยมากแล้วก็ตาม ตอนไปฮ่องกงอาม่าก็ไปอยู่นานทีเดียว เพราะลูกชายคนโตกับภรรยาอาศัยอยู่ที่นั่น รวมทั้งอภิชาติ ลูกชายของแม่ทองหล่อก็อยู่ที่นั่นด้วย อีกทั้งครอบครัวของน้องสาวอากงเซี่ยวหุย ก็ย้ายไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่น ตอนอยู่ฮ่องกงอาม่าชอบออกกำลังกายทุกเช้าด้วยการเดิน หรือเกียร์ซัว มีโซยโก หรือน้องสาวอากง เป็นคู่เดินตลอดเวลา แต่ละครั้งที่เดินใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพราะว่าอากาศข้างบนนั้นดีมาก เป็นทางเดินลาดยาวข้ามเขา ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องเดินเขาไม่มีใครเดินสู้คู่นี้ได้เลย เยือนบ้านเกิดเมืองนอน ส่วนการเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ซัวเถานั้น สมัยยังสาวๆ อาม่ามีโอกาสกลับไปเยือนถิ่นเกิดอยู่สองหน หนแรกไปกับลูกชายสองคนคือวันลบและเชิดชัย ครั้งนั้นอยู่นานถึงหกเดือน และอีกครั้งหนึ่ง นั่งเรือกลไฟไปคนเดียว เพื่อไปเยี่ยมญาติ แต่ก็ไปไม่นาน ต่อมาได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้ง โดยไปพร้อมกับกนิกาสองครั้ง เพื่อไปเยี่ยมเคารพศพเหล่าม่า ไปไหว้หลุมศพของแม่บุญธรรม และเยี่ยมญาติพี่น้อง นอกจากนี้ยังไปฮ่องกง โดยไปกับเกียรติลูกชายคนโตและลูกสะใภ้ ครั้งนั้นอาม่าข้ามไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เกาะภูโถซาน ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ มีพื้นที่เพียง สิบเอ็ดจุดแปดสอง ตารางกิโลเมตร อยู่ในมณฑลเจ้อเจียงของจีน ซึ่งถือเป็นเกาะที่เป็นต้นกำเนิดของพระโพธิสัตว์กวนอิมอันศักดิ์สิทธิ์ หลังจากไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้ว อาม่าก็ข้ามสะพานไปยังเซาท์เฮเวนเกต ซึ่งเป็นก้อนหินสองชิ้นประกบกัน อาม่ามองไปในนั้นเห็นมีเทวดาอยู่ คนที่ไปด้วยมีลูกชายลูกสะใภ้และหลาน ไม่มีใครมองเห็นอะไร อาม่ามองเห็นอยู่คนเดียว อาม่าดีใจมาก ที่มองเห็นเทวดา มองแล้วรู้สึกสบายใจมาก การไปท่องเที่ยวที่เกาะแห่งนี้มีพื้นที่หลายๆแห่ง เป็นบริเวณโขดเขา แต่อาม่านั้นขึ้นชื่อว่าปีนเขาเก่งมาก คนที่ไปปีนภูเขาด้วยกันทุกคนบอกว่าเหนื่อย ส่วนอาม่ายังแข็งแรงมาก ไม่มีเหน็ดเหนื่อยแต่มีความสุข เดินกระฉับกระเฉงว่องไว ทุกคนปีนจนเหนื่อยหอบกันหมดแล้ว แต่อาม่ากลับปีนขึ้นไปแบบสบายๆ แขกพิเศษของรัฐบาล มีอยู่หนหนึ่งตอนไปเที่ยวเมืองจีน ไปเยี่ยมญาติพี่น้อง และไปเที่ยวเทียนซิน ปักกิ่ง และกำแพงหมื่นลี้ หรือที่คนไทยเรียกกำแพงเมืองจีน ซึ่งกำแพงเมืองจีนที่สร้างขึ้นที่เมืองปักกิ่ง สร้างด้วยหินอ่อน กนิกาลูกสาวที่เดินทางไปด้วยกันหนนั้นเล่าว่า ช่วงนั้นอากาศกำลังดี ยังไม่หนาว แต่พอขึ้นไปแล้วกลับหนาวมาก ลมพัดแรงจัด อาม่าขึ้นไปถูกพายุพัดจนเกือบลื่นตกลงมา ต้องจับไว้แน่นๆ ก็เลยพากันกลับลงมา เพราะกลัวว่าพายุจะพัดอาม่าตกลงมาเสียก่อน ด้วยความที่อาม่าเป็นคนตัวเล็ก เหมือนกับที่พูดกันว่า ร่างเล็กปลิวลมนั่นเอง ปีที่ไปนั้นตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นจังหวะดี ตรงกับปีฉลองวันชาติจีน โจเอินไหลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของจีนในขณะนั้น ได้จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ จัดให้มีงานเลี้ยงตอบแทนรำลึกคุณของผู้สูงอายุทั่วประเทศ แล้วก็เชิญผู้สูงอายุไปเป็นแขกของรัฐบาลจีน มีผู้สูงอายุหลายคนตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบ กว่าไปจนถึง แปดสิบ กว่า ที่ได้รับเชิญไปร่วมในงานด้วย อาม่าตอนนั้นอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นผู้สูงอายุที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงที่เดินทางมาจากเมืองไทย จึงได้รับเชิญจากรัฐบาลจีนให้เข้าร่วมในงานนี้ด้วย งานจัดขึ้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน คืนนั้นมีรถหรูของรัฐบาลจีนมารับอาม่าไปร่วมงานเลี้ยงฉลองที่ห้องรับแขกต่างชาติ ขากลับก็พาขึ้นรถขับกลับมาส่งถึงที่ อาม่ายังกลับมาเล่าด้วยว่า เหล้าของเมืองจีนอร่อยมาก หวานหอมจริงๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเหล้าอะไรเหมือนกัน ยังไม่มีโอกาสได้ซักถามรายละเอียดเลย ในงานนี้อาม่าได้รับเชิญไปร่วมในงานแต่เพียงผู้เดียว ลูกหลานที่มาจากเมืองไทยด้วยกัน ไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแต่อย่างใด นับเป็นความภาคภูมิใจของอาม่าอย่างยิ่ง ในปีนั้นจึงนับว่าเป็นปีทองของอาม่าก็ว่าได้ อาม่าเล่าให้กนิกาฟังว่า ก่อนหน้าที่จะเดินทางไปเมืองจีน อาม่าก็ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ เป็นแขกพิเศษที่ได้รับเชิญจากทางสำนักพระราชวังของไทย ให้เข้าร่วมในงานรับพระราชทานเลี้ยงด้วย นับว่าเป็นโอกาสพิเศษถึงสองหนในปีเดียวกัน ถือเป็นเรื่องมงคล และเป็นปีแห่งความทรงจำของอาม่าเลยทีเดียว วันแห่งความปลื้มปิติ อีกวันหนึ่งที่ถือว่าเป็นวันแห่งความทรงจำสำหรับอาม่า แน่นอนว่าในห้วงลึกของหัวใจผู้เป็นแม่ คงไม่มีวันไหนที่จะปลื้มปิติมากเท่ากับวันที่มีโอกาสได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชาย แม้อาม่าจะเป็นคนจีน พูดแต่ภาษาจีน แต่เมื่อมาอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเป็นเวลานานหลายสิบปี ท่านก็เข้าใจถึงขนบธรรมเนียมไทยได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในวันที่ท่านได้เห็นบุตรชายคนที่สองคือวันลบบวชเป็นพระ จึงทำให้อาม่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง การบวชของลูกชายครั้งนั้นถือเป็นการบวชเนื่องในโอกาสฉลองวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แหวนสุจินโน ครบรอบ เก้าสิบหก ปี เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยพระลูกชายได้สมณะฉายาว่า จิระลาโภ มีความหมายว่ามีโชคลาภยั่งยืนตลอดกาล บวชแล้วก็จำพรรษาอยู่นาน สิบแปด วัน วัดที่ลูกชายไปบวชก็คือวัดดอยแม่ปัง อยู่ที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้ที่เป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่แหวน ซึ่งมีผู้คนเล่าลือกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่แหวน เรื่องที่เล่าลือกันมากที่สุดก็คือเรื่องที่มีนักบินคนหนึ่ง ขับเครื่องบิน บินข้ามวัดดอยแม่ปัง ขณะกำลังบิน นักบินมองเห็นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งอยู่บนก้อนเมฆ เขาจึงบังคับเครื่องบินหลบหลีกไป เมื่อมองในระยะใกล้ๆ ก็เห็นชัดว่าเป็นพระสงฆ์จริงๆ ด้วยความสงสัยเมื่อเขาบินกลับมาอีกครั้ง ในตำแหน่งนั้นคือวัดดอยแม่ปัง และพระสงฆ์รูปนั้นที่เห็นบนก้อนเมฆ ก็คือหลวงปู่แหวนนั่นเอง วันที่วัลลภบวชจึงถือเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เป็นวันแห่งความสุขและความทรงจำของอาม่า และเป็นอีกวันหนึ่งที่หัวใจทุกดวงของสมาชิกครอบครัวเจียรวนนท์เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ในหมู่ลูกหลานญาติมิตรทุกคนรู้กันว่าที่อาม่าอายุยืนได้เป็นเพราะอาม่ามีจิตใจดีไม่มีความคิดอยากจะมีโน่นมีนี่ไม่อยากได้ใคร่ดีของของผู้อื่นไม่ซื้อที่ดินไม่ซื้อสร้อยหรือแหวนเพชรไม่สนใจหรือสะสมอะไรเลยแก้วแหวนเงินทองของมีค่าทั้งหลายเท่าที่มีอยู่ก็เพราะว่ามีคนซื้อมาให้เรียกว่าอาม่าไม่ค่อยได้ใช้สตางค์เลยมีก็แต่ไปทำบุญส่วนใหญ่จะชอบบริจาคเงินตอนสมัยสาวๆอาม่ามักไปทำบุญที่สภากาชาดไทยบ่อยครั้งอาม่านับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็มีพระเครื่องห้อยคอที่ลูกๆให้ไว้ เวลาที่ไปหาหมอฉีดยาแต่ละครั้งทุกครั้งหมอบอกว่าขอให้ถอดพระเครื่องที่ห้อยคอออกก่อนไม่อย่างนั้นฉีดไม่เข้าเข็มงอทุกอันกี่เข็มกี่เข็มก็งอหมดเชิดชัยลูกชายคนเล็กที่ถือเป็นนักสะสมพระเครื่องตัวยงที่จัดว่าครอบครองพระรอดไว้มากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้เป็นผู้เปิดเผยเรื่องราว อาม่าจะมีพระเครื่องอยู่หลายองค์แต่ที่ห้อยประจำตัวจะมีอยู่ สามสี่ องค์ที่ผมให้ไว้แล้วที่อาม่าห้อยติดตัวอยู่องค์หนึ่งเป็นพระสมเด็จของกลุวัดพระแก้วที่มีมังกรคู่แล้วก็มีลูกแก้วอยู่จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกที่ทำให้เหนียวจริงๆก็คือหน้าผากเสืออาม่าท่านห้อยหน้าผากเสือแต่ตอนหลังมาองค์ที่เหนียวๆก็ไม่ค่อยได้ห้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องหนังเหนียวนี้เชิดชัยยังเล่าถึงเรื่องราวในวัยเด็กตอนอายุราว ห้าถึงหก ขวบก็ชวนแก๊งเด็กๆแถวใกล้ๆบ้านแอบไปสักยันต์กันที่วัดใกล้ๆบ้านคือวัดปทุมคงคาที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสักกันเล่นๆตามประสาเด็กเพราะชอบไปวิ่งเล่นกันที่วัดไปกันหมดทั้งวัลลภเชิดชัยธนินก็ไปด้วยแล้วยังมีเด็กๆบ้านใกล้เรือนเคียงอีก สองถึงสาม คนที่ไปด้วยกัน พูดง่ายๆที่ไปวัดนี้ก็เพราะจะหนีไปเล่นน้ำแล้วก็ไปหาหลวงอารูปหนึ่งที่เก่งเรื่องสักยันต์ตอนนั้นเป็นเด็กเห็นผู้ใหญ่สักก็อยากจะสักบ้าง ทีนี้เด็กเกินไปหลวงอาท่านไม่สักให้แต่เพื่อให้เด็กพอใจก็ทำให้โดยใช้ดินสอก๊อปปี้จุ่มน้ำมันสักให้สักเต็มตัวเลยวาดเป็นยันต์เป็นหนุมานหืนหาวเต็มทั้งแผ่นหลังแล้วก็เอาน้ำมันขาวมาสักกระหม่อมอะไรอย่างนี้เป็นรอยดินสอก๊อปปี้เต็มหลังพอกลับมาถึงบ้านถึงเวลาอาบน้ำพออาม่าเห็นเท่านั้นแหละโดนทั้งหยิกทั้งตีเต็มแรงเลยอาม่าก็บอกว่า อ้าว ไหนว่าเหนียวเหรอ อยู่ยงคงกระพันใช่ไหม ดูซิเป็นยังไงบ้าง เชิดชัยเล่าให้ฟัง เป็นอันว่าเด็กๆแต่ละคนที่ไปด้วยกันคราวนั้น ต่างก็ถูกแม่ของตัวเองลองของกันทั่วหน้า บางถูกหยิก บ้างก็ถูกไม้เรียวฟาดก้นจนเข็ดขยาดไปตามๆกัน เป็นอันว่าทโมนทั้งหลายก็หมดฤทธิ์กันตรงนั้นนั่นเอง